สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกนะคะที่ บี บี จะมาอัปเดตก็คือน้อง Mika นะคะได้ขึ้นปกนิตยสาร MadameFigaro ฉบับเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเดือนเกิดของน้องด้วยนะคะ เหมือนมาให้ของขวัญล่วงหน้าน้องเลยทีเดียวนะคะ ทางนิตยสารนะคะ ก็ปล่อยรูปและก็คลิปของน้องออกมาแล้วค่ะ แคปชั่นว่า บนร่างกายของ INTO one Mika พวกเรามองเห็นภาพสะท้อนของวัยรุ่นในยุคปัจจุบัน ไม่อาจละสายตา ไม่กลัวการลองผิดลองถูก ไร้ขอบเขต ไม่ถูกนิยาม เช่นเดียวกับเด็กดื้อรั้นที่วิ่งด้วยความเร็วบนถนนแห่งชีวิต ในขณะที่เหยียบคันเร่งเพื่อความเร็ว ครอบครองไว้ซึ่งความกระตือรือร้นและอนาคตที่สดใส ความหลงใหลที่พลุ่งพล่าน และอนาคตที่สดใสเป็นเพียงเครื่องยืนยันประโยคนั้น ในโลกใบนี้ยังมีคนหนุ่มสาวที่กระตือรือร้นอยู่เสมอ INTO one Mika ไม่เคยจำกัดตัวเองอยู่เพียงแค่ตัวเลือกเดียว เช่น การเป็นนักร้อง หรือการเข้าสู่วงการแฟชั่น MadameFigaro ฉบับเดือนธันวาคมไม่ถูกนิยาม ฮาชิซุเมะ Mika ในความคิดของเขา เขาสามารถเป็นนักดนตรีได้ เป็นช่างภาพหรือดีไซเนอร์ก็ได้ อัตลักษณ์สามารถมีความหลากหลายและขนานกันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นผมไม่เคยวางแผน B ให้กับตัวเอง รูปของน้องก็คือแบบโอ้โหทุกคนเป๊ะปังมาก แบบหล่อมากหล่อมาก โอ้คูลมาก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  แม่แม่ก็รีบไปจับจองกันได้นะคะ อย่าปล่อยให้แม่จีนเปย์ไปหมดนะทุกคน รีบเปย์ค่ะ รีบเปย์ และเรื่องต่อไปนะคะ น้อง Patrick นะคะจะมีไลฟ์กับทาง The Blister Village Collection นะคะ น้องก็มาย้ำแม่ๆอีกครั้งนะคะ แคปชั่นว่าวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เวลาบ่ายโมง มาเยี่ยมชม Blister Suzhou Village กับผม ล็อกเป้าหมายที่ห้องถ่ายทอดสด Blister Suzhou และ Blister Shanghai รีบมานัดหมายล่วงหน้ากันครับ แม่ๆก็อย่าลืมนะคะ น้องมีไลฟ์วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้แล้วนะ ตอนบ่ายโมงอย่าลืมนะคะ ปักหมุดรอเลยค่ะ และเรื่องต่อไปนะคะ เนื่องจากน้องเคอหยี่นะคะ เกิดอาการบาดเจ็บในระหว่างที่ฝึกซ้อม ตอนนี้น้องจึงอยู่ในระหว่างการพักฟื้นตัวเองนะคะทุกคน ทางค่ายนะคะออกมาชี้แจง เราขออ้างอิงข้อมูลจากเพจ for daniel underscore th นะคะ ซึ่งทางค่ายนะคะชี้แจงมาว่า เนื่องจากช่วงนี้ทางวงมีการเตรียมตัวเกี่ยวกับผลงานใหม่และการแสดงบนเวที อาการบาดเจ็บของ Zhoukeyu ได้กำเริบขึ้นขณะฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ ในวันนี้ทางทีมงานได้พาเคอหยี่เข้าพบแพทย์แล้ว แพทย์กล่าวว่าเบื้องต้นไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไรมาก แต่หลังจากนี้ยังคงต้องระมัดระวังในการออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงการทำงานหนักเกินไป ทางบริษัทและทีมงานจะกำกับดูแลสถานการณ์การฝึกซ้อมของ Zhoukeyu พร้อมกับการดูแลชีวิตประจำวันด้วย สุขภาพมาก่อน ความสุขมาก่อน คือคติประจำใจของ Zhoukeyu และเป็นความปรารถนาสูงสุดของนักบินอวกาศที่มีต่อ Zhoukeyu อีกด้วย ทางค่ายก็ออกมาบอกแล้วนะคะว่าเบื้องต้นไม่ได้มีปัญหาใหญ่อะไรมากนะคะ แม่ๆก็สบายใจได้นะคะ ต่อไปนะคะ บีบีก็จะมาอัปเดตรูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปแคปชั่น Taken by INTO one Liuyu นะคะ ก็คือรูปเบลอมากแม่ น้อง Liuyu ก็ถ่ายให้น้อง Nine ทำไมเบลอขนาดนี้ลูก ต่อไปนะคะ น้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพรูปในชุดจีนนะคะ แคปชั่น เจ้าหิมะมาแล้ว วันนี้หิมะตกแล้วครับ ออกไปเที่ยวอย่าลืมสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆกันนะ น้องในชุดจีนก็คือแบบใส่ชุดจีนเมื่อไหร่ก็คือเหมาะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกนะคะ แคปชั่น เกล็ดหิมะที่ปลิวไสวอยู่ในสายลมนั้นจะดูน่าเบื่อได้อย่างไร หิมะมากมายยินดีที่จะปลิวหายเข้าไปในป่าไม้และเทือกเขา ซึ่งแคปชั่นของน้องก็เป็นบทกวีนะคะ แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกค่ะ แคปชั่น หิมะครั้งต่อไปคือเมื่อไหร่ครับนะคะ น้องก็คือหล่อมากจริงๆนะลุคนี้ ชอบลุคที่น้องใส่ชุดจีนแบบนี้มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปน้องแกะนะคะ แล้วก็มีความมาอัพเพิ่มอีกนะทุกคน แคปชั่น ส่งไม่หมดขออีกครั้งนะคะ ก็คือเอ็นดู น้อง Linmo น่าเอ็นดูมาก ต่อไปนะคะน้อง Boyuan นะคะ ก็มาอัพรูปแคปชั่นเลิกงานแล้วครับ ก็คือมารายงานตัวเสมอนะคะ ผู้ชายคนนี้ประหนึ่งเราเป็นแฟนนะคะ แล้วน้อง Patrick น้อง Boyuan แล้วก็น้อง AK นะคะ ก็มาอัพคลิปสั้นๆใน ไอ จี Story ด้วยนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน แคปชั่น Don't with Patrick at into one Boyuan at into one AK นะคะ ก็เป็นคลิปที่น้อง Boyuan นะคะกำลังเซลฟี่อยู่ แล้วน้องๆก็แอบถ่ายคลิปทุกคนน่ารักมาก แล้วก็คือมีความแซวพี่ ว่าเอ้ยหล่อมากหล่อมากครับหล่อมากครับ คือน่ารักมากทุกคนนะคะ พี่ป๋อคือเขินเลยนะคะ น้องๆแอบส่องอยู่ ต่อไปนะคะน้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพรูปหล่อๆของตัวเองนะคะ แคปชั่นภาพถ่ายสวยๆนะคะ แล้วก็มาอัพคลิปน่ารักน่ารักอีกแคปชั่นฤดูหนาวอากาศหนาวมากครับ แต่บ้านของผมร้อนมากฮ่าฮ่าแล้วหน้าน้องก็คือง่วงมากแม่ เหมือนตื่นมาแล้วก็ง่วงเนี่ยทุกคนเจ้านอน ต่อไปนะคะน้องเคอหยี่นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่น Zhoukeyu กับประสบการณ์บรรยายกีฬาครั้งแรก ผมยังเป็นนักบรรยายรายการกีฬามืออาชีพครับ ก็เป็นคลิปที่แบบเหมือนน้องมาลองบรรยายกีฬาดูนะคะ ต่อไปน้อง Santa นะคะ ก็มาอัพคลิปเต้นน่ารักน่ารักกับน้อง Mika แคปชั่นเป็นรูปหน้าขำนะคะทุกคน แล้วคลิปของน้องทั้งสองก็คือน่าเอ็นดูมากเลย เหมือนชวนกันมาเล่น แต่น้อง Mika ก็คือทำท่าไม่ถูกอีน้อง Santa มีความเซ็งเอ็นดูมากเลยค่ะ เจ้าน้องทั้งสองคน ต่อไปนะคะน้อง Mika นะคะ ก็มาอัพรูปที่น้องไปถ่ายนิตยสารนะคะแคปชั่น thank you มีความสุขมากๆครับ ขอบคุณ MadameFigaro ขอบคุณทุกคนมากเลยครับนะคะ น้องก็คือหล่อจริง ถ่ายแบบครั้งนี้คืออีแม่ปลื้มมากนะคะ และปิดท้ายนะคะ ด้วยชุดประจำวันของน้อง Mika นะคะ น้องอัปเดตรัวๆ เราก็ต้องเซฟรูปรัวๆ เช่นกันค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย